เลิกเด้อ
คนละครึ่งเอาวะ
เลิกเด้อ
ให้ไปนี่
แบ่งไป
อ๋อ โอเค
เอา มันคือหัวทางพุ่น
เอาเกาะไม้ไป เอา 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 อย่าตุ้มนะ นั่นละ อยู่ทางนี้แหละ จะไปทำไม ตักเลย
ปากกระบอกก่อนไหม เอาขึ้นก่อนไหม
นี่ล่ะ นี่ล่ะ ตักเลยนั่นน่ะ
สางถืกบ่เนาะ
โอ้ย เป็นไงวะนี่ถืกเนาะ เดี๋ยวไปทางพุ่น ไปทางพุ่น ให้พี่ เอาไปวางไว้ก่อน
บ่เซียนละล่ะ ผู้ลางคนนะ <laughs> เออ เอา
มา มา เดี๋ยว
เออ ไป
ลบไม้ให้ดีเด้อบาด
หัวไปหัวมัน โอ้ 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 โอ้
แล้วทำไมเราไม่เอาแพมาผ่อขึ้นทางนี้เนาะ
มันบ่ได้ขี่ไก่ เอาจับ จับ จับ จับ
เอาจับซอยกันทำไม
ไปมัดคนไว้วะนี่
ว่ามันเป็นนั่งครับ
ยกขึ้นได้บ่เนาะ
บ่ได้มัดคนเนาะ ยกขึ้นอยู่
อาจจะมีหินมีหยังแน่
เคลื่อน
มันจะมีเข้าไปให้สักตัวไหมเนี่ย
โอ้ แป๊บ แป๊บ แป๊บ
ปลาขาว ปลาขาว
ตักเถอะแม่
เอา เอา ตักมาที่ มาที่
ตักเถอะแม่
ก้อย
ก้อยใส่หมดแดง
โอ้ แม่น เฮ็ดไปใส่ปลาดุก ไปเฮ็ดเหี้ยใส่ปลา ใส่เบ็ด เออ
มันหนาว มันลงน้ำเลิกกันแล้วแต่
ตอนแรกน้ำใสใส ปลาเล่นน้ำหลาย
อยู่ปะ มันออกเบิดละติ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ไหม
ย่างปลายังเกาะ
ปลาดุก แต่ว่าบ่มีปลาดุกแล้วค่ะ เอาออกหมดแล้ว มันทั้งมันลักออกนำ
เอาไหมเนี่ย
เอา
ได้ปลายังบัดนี้
ปลาค่อ เอากุ้งนำ เอาปลาซิวนำ
เอามาให้มันเบิดนั่นน่ะ
ตักให้มันคล่องคือกันนะ
หัวหมู
ตักได้แล้วมันก็ลอยออก
มันเพื่อน
ไม่ใช่เบ็ด
โอ้ย เออ ยืนเอา โอเค พอ
นี่ได้แต่ปลาน้อย
มัน
มันไปเที่ยวไหนหมดอ่ะ
กุ้ง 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 ครับ ตำบักหุ่ง ไปอยู่สองคำ
กุ้งเต้น
เวลามาปุ๊บมันก็หนีแล้วเนาะ มันย่านตายก็ได้เนาะ ไอ้ที่
ขึ้นฝั่งนี่เด้อบัดนี้
เขาสิเดินทางไปกัน
กลับทางเก่าติ มาขึ้นนี่ละ
เด้อ พอดีนะ
อย่าเฮ็ดกันเหี่ยลงไปหั่นเด้อ โอ้ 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 โอ้
เดี๋ยว
โอ้ หมุนหัวไปบนแม่
เอา เอา
เอา
เอา
ไม่ต้องจับ
นั่นแม่ ต่อไม้แม่
เอาเชือกมา
เดี๋ยวแม่กำลังดันไป แม่กำลังดันไป แม่กำลังดันไป
เอา เอา
มันดักไว้แล้วเนี่ย เอาขึ้น ยกขึ้น เออ โอเค